สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ หลังจากที่มีเพื่อนๆคอมเมนต์ถามเอื้องเข้ามาว่า หลังจากที่เราตอนหมูไปแล้ว พอเวลาผ่านไปเจอไข่อีกข้างหนึ่งโผล่ขึ้นมาเราจะทำอย่างไรนะคะ เราก็ต้องมาตอนอีกรอบสิคะ เหมือนตัวนี้นะคะ เอื้องจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เอื้องก็ตอนผ่านไปแล้ว ตอนแรกอาจจะเอาไข่ออกไม่หมด หรือว่าตอนแรกอาจข้างหนึ่งอาจจะลีบนะคะ แล้วทีนี้พอเวลาผ่านไปข้างที่มันลีบแล้วมันโตขึ้นมาอีก วันนี้เอื้องก็เลยมาเจอพอดีนะคะ มาเจอตอนน้องอายุได้ ยี่สิบแปด วันแล้วนะคะ จะตัวโตสักหน่อย เดี๋ยวเอื้องจะตอนให้เพื่อนๆดูนะคะ บีบไข่ข้างที่เหลือนะคะ บีบไข่ข้างที่เหลือ บีบคำดูก่อนว่าเป็นไข่จริงไหม บางตัวอาจไม่ใช่ไข่ที่เหลืออาจจะเป็นหนองก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้เอื้องบีบดูชัดเจนแล้วว่าแน่นอนคือไข่อีกข้างนึงนะคะ ที่ยังเหลืออยู่ เราก็จะทำการกรีดนะคะ กรีดแล้วก็บีบไข่ข้างที่เหลือนี้ออกมาเลยนะคะ เอื้องไม่อยากกรีดแผลใหญ่มากนัก เอื้องก็จะกรีดมุมบนนะคะ แล้วก็จะบีบดันขึ้นมา แต่ทีนี้ดันไม่ออกก็กรีดเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แต่เราจะไม่ทำใหญ่มาก พอดันขึ้นมาแล้วก็บางคนก็จะตัดก็ได้นะคะ แต่เอื้องไม่ตัด เอื้องเลือกที่จะดึงทิ้งออกมาเลยนะคะ ดึงออกมาได้เลยนะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ บางคนเลือกที่จะตัดก็ตัดเอานะคะ แผลก็ประมาณแบบนี้ไม่มีเลือดอะไรไหลออกมาแล้วนะคะ มีแค่เลือดตอนที่เรากรีดแผลเท่านั้น เสร็จแล้วก็ใส่ยาแดงให้น้องค่ะ อ่า พ่น พ่นยาแดงหรือเบตาดีนนะคะ พ่นให้น้องเสร็จแล้วไม่ต้องเย็บไม่ต้องอะไรนะคะ ก็ปล่อยน้องเดิน น้องก็ปกตินะคะ แข็งแรงปกติปล่อยแบบนี้ได้เลยค่ะ